นายชัยพรนิยมแก้ว นายอำเภอเมืองสงขลา พร้อมด้วยนายสัตวแพทย์ชัยยาปัญญามงคล ปศุสัตว์อำเภอเมืองสงขลา นายสัตวแพทย์ณัฐชัย วรสุด หัวหน้าด่านกักกันสัตว์สงขลา และเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์ ลงพื้นที่บ้านอ่างทองหมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามการควบคุมและแก้ไขปัญหาการระบาดของเชื้อโรคลัมปีสกิน ซึ่งขณะนี้ได้มีการระบาดในพื้นที่ตำบลทุ่งหวังซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าขณะนี้มีวัวติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งวัวที่ติดเชื้อทุกตัวกำลังอยู่ในระหว่างการรักษาและการควบคุมโรคไม่ให้มีการระบาดของเชื้อขยายเป็นวงกว้าง นายสัตวแพทย์ชัยยาปัญญามงคล ปศุสัตว์อำเภอเมืองสงขลาเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากชาวบ้านหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีวัวติดเชื้อเพียง1ตัวและเริ่มแพร่เชื้อจนวันนี้พบว่ามีวัวนั้นติดเชื้อตรวจพบจำนวนทั้งหมด 19 ตัวพร้อมกับใช้มาตรการในการรักษาการป้องกันและการควบคุมโดยได้ความร่วมมือจากชาวบ้านนำตะข่ายมุ้งมากันให้กับวัวที่ติดเชื้อพร้อมกับฉีดยาฆ่าเชื้อแมลงเพื่อป้องกันการกระจายเชื้อนอกจากนี้ยังมีมาตรการประกาศกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวชนิดโรคลัมปีสกินในโคและกระบือตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ปี 2558 ในพื้นที่บ้านอ่างทองหมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งหวังเป็นเขตโรคระบาดชั่วคราวห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายสัตว์ชนิดโคกระบือหรือซากสัตว์ดังกล่าวเข้าออกหรือว่าผ่านในเขตโรคระบาดชั่วคราวเป็นระยะเวลา1เดือนเพื่อสกัดกั้นการระบาดของโรคดังกล่าวทั้งนี้อาการของวัวที่ติดเชื้อจะมีน้ำมูกและมีน้ำลายไหลมีตุ่มขึ้นตามตัวซึ่งหากสังเกตเห็นอาการดังกล่าวให้รีบแจ้งปศุสัตว์อำเภอหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ทันที
ตอนนี้มีการแพร่ระบาดหนักไหมฮะที่นี่จำนวนเท่าไหร่ที่เจอ
ตอนนี้มันเป็นลักษณะทั้งหมดที่ยอดมาวันนี้มีอยู่ เพิ่มมาอีก11ราย ก็ประมาณ12ตัวแล้วก็เมื่อวันที่28ก็28มิถุนายนที่ผ่านมาก็ มีอยู่7ตัวตอนนี้หาย ไป7ตัวแล้วก็เพิ่มใหม่วันนี้ก็ไปนี้ วันนี้ก็ออกไปรักษาหมดแล้วทั้ง
อืม
พ่นยาพิษสั่งกับ ของตำบลทุ่งหวังแล้วก็เกาะแต้ว
อืม
วันนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับนอกจากมาตรการควบคุมแล้วก็รักษาลงพื้นที่รักษาเนี่ยเรามีมาตรการปิดพื้นที่ด้วย
ตอนนี้เราก็สั่งกักบริเวณหมายความว่าประกาศพื้นที่เฝ้าระวังโรคทั้งจังหวัด
อืม
แล้วก็กัก สั่งกักสัตว์เคลื่อนย้ายห้ามเคลื่อนย้ายเข้าออกในจังหวัดสงขลาทั้งหมด คือไม่สามารถเคลื่อนย้ายเข้าออกนอกในจังหวัดสงขลาได้ตามระเบียบ
มีอะไรอยากจะแนะนำกับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวว่าให้สังเกต
ตอนนี้สิ่งที่อยากจะให้แนะนำก็คือให้เกษตรกรนี่ป้องกันที่สุดคือการกางมุ้งให้กับสัตว์เลี้ยงถ้ามีสัตว์ในการครอบครัวนะเพราะว่า ตัวเป็นพาหะก็คือพวกเหลือบพวกลิ้นพวกแมลงพวกนี้เป็นพาหะไปกัดตัวที่ป่วยแล้วก็ไปแพร่เชื้อให้กับตัวที่ยังไม่ป่วยเป็นการแพร่เชื้อกับสัตว์ปีกด้วยกันในวงรัศมีกว้าง เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะไปไกลได้แค่ไหนแต่ส่วนมากสัตว์ปีกไปไกลมาก
อืม
น่าเป็นห่วงครับแต่ว่าเลยแต่ว่าผมคิดว่า ด้วยของกรมปศุสัตว์เรา ก็ มีงบประมาณที่เพียงพอในการดูแลรักษา ทั้งเราของงบประมาณจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นคนสนับสนุนเรื่องเวชภัณฑ์ ช่วยให้เราได้ดำเนินการได้สะดวก เราไม่น่าห่วงคิดว่าเอาอยู่ครับ